วันที่จะได้ไปนอนโรงพยาบาลมันมี
គេ ហត់ដកទៅ ហឹម
ก็
อาการอะไร
หายใจไม่ออกค่ะ
อืม
เป็นอะไร
หอบ
อ๋อ
แล้วก็เหนื่อย
เหนื่อยเขา
จ้ะ
หัวคอ
แล้วไปก็หมอบอกว่าน้ำท่วมปอด
อืมอ่ะพูดเลย
จ้ะ
น้ำท่วมปอดแล้วก็รักษากันแบบไหนใช้วิธี
ยุ่ง ยุ่งเถอะ
เจาะบ่
ยุ่งเถอะ
จ้าเจาะ
ไอ
ใส่
ช่วยช่วยหายใจโดยท่อใช่ไหม
จ้าใส่ท่อ
อืม นอนอยู่ที่การรักษาตรงนี้ประมาณกี่วันเนี่ย
ประมาณสิบครึ่งเดือนเนาะ
เออเกือบครึ่งเดือนเลย
ประมาณสิบสี่สิบห้าวันเนาะ
จ้า
จ้าสิบสิบห้าวัน
อืม เพราะว่าตอนนั้นก็ติดต่อกันอยู่ แต่ว่าเขานอนอยู่ไม่พูดกับใครไม่ได้
จ้า
แต่นู่นนี่
ไม่ได้
มีพี่เลี้ยงสองคนเนี่ย
<laughs>
ชยานันท์กับไอวาวายุนี
วายุนี
เป็นคนคอยโทรศัพท์ประสานกับอาจารย์
การกับ
เออเสร็จแล้วพอ
เออจ้าทางที่เลย
พอพอตรวจการรักษานั้นเสร็จสิ้นปุ๊บ หมอเขาจะให้เรากลับบ้านเขาพูดว่าไงบ้าง
เขาไม่บอกค่ะ
เออ แล้วแล้วผลที่ว่าเขาให้เราไปฟังผล
ฟังผลก็นัดอีกทีหนึ่งทีนี้หมอก็บอกว่าเป็นมะเร็งปอด
อืม
จ้ะ
ระยะ
ระยะที่สามเข้าระยะที่สี่
โอ้ระยะที่สามเข้าระยะที่สี่อ่า ทีนี้
จ้ะ
ทีนี้วันนั้นที่เราไปแล้ว หมอบอกว่าอย่างนี้ แล้วหมอเขาก็นัดให้เราไปอีกใช่ไหม
จ้ะ
เออนัดไปอีกไปไปดูอะไร ดูเลือดกับ
ดูผลเลือดกับ
ของคนเลือด
ผลเอ็กซเรย์
จ้ะ
วันที่เราไปวันที่ยี่สิบสี่บอก
จ้ะวันที่ยี่สิบสี่เดือนที่ผ่านมา
เออยี่สิบสี่เดือนที่ผ่านมานี้ แต่ในช่วงที่เราก่อนที่เราจะไปวันที่ยี่สิบสี่นี้เรากินหลินจือแล้วใช่ไหม
จ้ะกินแล้วค่ะ
พอออกจากโรงพยาบาลมาก็กินแบบเป็นเรื่องเป็นราวเนาะ
จ้ะ
อืม ทีนี้วันที่ยี่สิบสี่ไปปุ๊บหมอพูดว่าอะไร
เขาบอก
ทำไมหน้าตา
ไม่เขาบอกว่าอะไร
เออ
สดชื่นหน้าตาสดชื่น
เขาถามอยู่วันก่อนก็ทำไมหน้าตาสดชื่นขึ้นเยอะเลยครับหมอเขาบอกงี้
ไม่เหมือนคนไข้
อ๋อ
หมอหมอหมอว่า
จ้ะ
นี่บอกคนไข้
ไม่เหมือนคนไข้
จ้ะ จ้ะ
ไปหาหมอแล้วหมอบอกว่า นี่บอกคนไหนคนป่วยที่เป็นมะเร็งปอด พอเขาไปบอกหนูนี่แหละ
จ้ะ
ปรากฏว่าหมอว่า นี่บอกคนป่วย
จ้ะ
อืม แล้วไงต่ออีก เสร็จแล้วเขาก็เจาะเลือดเจาะอะไรเสร็จแล้วเขาก็ให้เรากลับบ้านอีก
จ้ะ
ไม่ไม่มียาให้กินมีแต่วิตามินมาบำรุงใช่ไหม
ไม่มี จ้ะ
เออ แล้วหมอนัดไปอีกคือวันที่
ห้าพฤษภา
เนี่ย
เดือนกว่าเดือน
เขาหัดนัดห่างแต่ในวันที่ยี่สิบสี่ไปเนี่ยคุณหมอเขาบอกว่า
มันห่างกัน
ไม่รู้จะให้ยาอะไรกิน
ใช่ค่ะเขาบอกว่ากินยาไม่ได้นะเขาบอกเอ้าทำไมกินยาไม่ได้ละหมอก็ถามว่าแค่นี้กินยาไม่ได้เขาว่า
ไม่รู้ เขตนี้กินยาไม่ได้
จ้ะ
ช่วยกินยาไม่ได้
อืม สงสัยเนองงเนาะแต่ว่านัดห่างตั้งเดือนหนึ่ง
อืม ใช่
ให้ไปเจาะเลือดวันที่ห้าพฤษภานี้
จ้ะ
แต่เขาถามอยู่ว่าคนป่วยเหนื่อยไหม
หอบไหม
หอบไหม กินข้าวได้ไหม นอนหลับไหม ไอไหม เขาถาม แล้วคนไข้ตอบว่า
จ้ะ
ไม่
ไม่มีอาการค่ะไม่มีอาการไอ
ไม่มี
<laughs>